เหล้าทำให้ความดันโลหิตสูง สมองเสื่อม ไตพัง
ก็รู้
Happy Birthday ครับ พี่นุ้ย
ขอบใจขอบใจ
ครับพี่ครับครับ
รู้ทั้งรู้
เหล้าทำให้เป็นโรคตับแข็ง เบาหวาน ขาดสติ เกิดอุบัติเหตุ Happy Birthday พี่หน่วย
เฮ้ย
รำลึกถึงพี่ตลอดเวลาครับ
ก็ยังจะให้กันอีก ให้เหล้าเท่ากับแช่ง รู้ไหม
พี่ครับปีใหม่นี้มาซื้ออะไรเป็นของขวัญครับ
เป็นพวกหนังสือพระอะฮะ
กุ้งปูปลาช่อนอะไรพวกนี้ครับ
ซื้อผักปลอดสารพิษดีกว่า
นม
กาแฟครับ ผลไม้ครับ กระเป๋าครับ
อะไรก็ได้ที่มันฮิต
กางเกงขาสั้นครับ กางเกงขายาวครับ ซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าครับ
ก็ดีนะ
อะไรอย่างก็ได้มันใจเหล้าครับ
อะไรก็ได้
ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ก็ซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ใครๆก็รู้อ่ะ ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
เอาหน่อยดิตับแข็ง
ได้แล้วครับพี่เบาหวานครับ ประสาทหลอนครับ
ครับได้
หมดสมรรถภาพทางเพศครับ
โต๊ะสี่หลอดเลือดในสมองแตกกันได้ยัง เฮ้ยโต๊ะห้าอายุสั้นส่งของครับ มีอะไรบ้างอ่ะ อุบัติเหตุหนึ่งพิการหนึ่งวินาศสันตโลหนึ่งครับ
คุณกำลังแช่งเขา คุณเอาเหล้าให้เขากิน ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ขอของขวัญด้วยนะจ๊ะ
2,300 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
เลือกของขวัญแทนใจ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า ให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสส.